เจริญพรพอออกไม่ออกบ้านเฮาทุกผู้ทุกคนเด้อ เฮากำลังทำการทำงานนี่เฮ็ดให้เฮาจิตใจนี่ป่วนปั่น พระพุทธเจ้าว่ามันมีสิ่งที่กั้นเฮาบ่ให้เฮาเฮ็ดคุณงามความดีเพิ่นเอิ้นว่านิวรณ์นี่ล่ะเป็นเครื่องกั้นจิตใจของเฮานี่มีอยู่ห้าข้อในคุณโยม อ่าข้อแรกก็คือกามฉันทะความพอใจในความงามรูปเสียงกลิ่นรสเฮานี่ วิธีแก้พระพุทธเจ้าให้แก้ด้วยความบ่งามคืออสุภะให้พิจารณายกตัวอย่างเนาะเส้นผมเฮานี่เฮาร่างกายเฮานี่ อ่าเฮาบ่แปรงฟันบางรูแขวเฮานี่เฮาบ่อาบน้ำมันก็เหม็นเด้นั่นคือความความที่บ่งามให้พิจารณาตรงนี้จิตใจเฮาบ่สิไปผูกมัดกับความงามเนาะบัดทีนี้พยาบาทนี่ความ อาฆาตเพราะว่าสาเหตุมาจากความที่เฮาไปโกรธไปเคียดผู้อื่นมันคือกับไฟนี่เผาซุ่มซุ่มเผาจิตใจของเฮาให้มันร้อนมันร้อนอยู่พระพุทธเจ้าเพิ่นให้แผ่เมตตาในคุณโยม แต่เฮาสิแผ่เมตตาได้เฮาก็ ข้อสำคัญคือให้อภัย มองว่าเพิ่นมีกรรมเป็นของของเพิ่นเด้เฮาคือกันมีกรรมเป็นของของเฮามีกรรมเป็นแดนเกิดให้เฮามองว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมานี่มีกรรมเป็นของเจ้าของอย่าเครียดให้กันเด้ออย่าเครียดอย่าโกรธให้กันอีกจักหน่อยเฮาก็จากกันไปได้จักตายจากกันได้มันอยู่บ่โดนในโลกมนุษย์เฮานี่ชีวิตเฮามันสั้นเนาะนี่คือความพยาบาท บัดที่นี่ถินนมิทะความง่วงเหงาหาวนอนนี่เฮาก็เบิ่งเฮากินข้าวหลายก็บ่ดีเด้ให้พอประมาณเพิ่นว่าให้แก้ด้วยรู้จักประมาณอย่าไปกินหลายข้าวนะเอาพอดี รู้จักประมาณในการกินอาหารเด้บ่แม่นยัดใส่ยัดใส่บ่แม่นเด้พุทธเจ้าว่าให้โภชนะมัตตัญญุตารู้จักประมาณในการกินเอาพอดีกับร่างกายเฮาล่ะคันกินหลายมันก็บ่ดีเฮ็ดให้มีส่วนเกินเกิดขึ้นเนาะนี่ก็คือ ความง่วงเหงาหาวนอน บัดทีนี้ ความฟุ้งซ่านรำคาญเพิ่นว่าอุทธัจจะกุกุจจะนี่ สาเหตุเพราะว่าเฮานี่จิตใจมันฟุ้งซ่านโพดสิแก้จังไดให้มาทำสมาธิ คือทำจิตใจให้เฮามั่นคงฝึกสติของเฮานี่ล่ะวิธีแก้ อ่าบัดทีนี้ความ ลังเลสงสัยที่มันเกิดขึ้นกับเฮาทุกมื้อเพราะว่าเฮาบ่ค่อยได้ศึกษาอิหยัง บ่ได้ฟังมาก อ่าเฮาต้องศึกษากับครูบาอาจารย์สงสัยในธรรมะข้อใดก็ศึกษากับเพิ่น อ่าสิแก้ด้วยก็คือการเฮาฟังมาก ถามครูบาอาจารย์เฮาจุดสำคัญก็คือนี่ฟังแต่เรื่องที่ดีๆนี่คือสิ่งที่มันเฮ็ดให้จิตใจของเฮาฟุ้งซ่าน อ่าเพิ่นเอิ้นว่านิวรณ์จิตใจของเฮานี่เต็มไปด้วย เป่าโตปั่นป่วนเพราะว่ามีนิวรณ์นี่นะกั้นไว้ให้สติปัญญาเฮานี่บ่ได้เจริญพัฒนาอีหยังบัดที่นี่เฮาสินำมาใส่ในชีวิตของเฮาจังไดประจำวันของเฮานี่ญาติโยมนี่เนาะก็คือกามฉันทะนี่เฮาติดอยู่ในความงามเบิ่งสังเกตเฮา อ่าเฮาก็เบิ่งว่าสภาพร่างกายความเป็นจริงนะมันมันก็บ่งามให้มองเป็นอสุภะนี่เฮามาใส่ บัดที่นี่อยู่กับสังคมเฮานี่ มันมีหลากหลายเนาะ บางครั้งจิตใจเฮานี่ก็อาฆาตพยาบาทเด้ เฮาก็อาศัยตรงนี้นะให้แผ่เมตตาให้เพิ่นให้อภัยซึ่งกันและกัน การที่เฮานี่ข้าแต่ง่วงเหงาหาวนอนเฮาเบิ่งสภาพเฮานี่มีแต่กินบ่ได้เฮาก็เบิ่งว่าเอาพอดีนี่ล่ะความพอดีรู้จักประมาณในการกินอาหารของเฮานี่ ที่นี่จิตใจเฮานี่ฟุ้งซ่าน ส่งไปตลอดเวลานี่ บ่รู้จักหยุดคิด มันคงสิเป็นโรคประสาทเด้เฮาหันมาทำสมาธิเฮ็ดสมาธิแน่มีใจมั่นคงแน่สุดท้ายความลังเลสงสัยเนาะในการงานของเฮาในหมู่คณะของเฮานี่ เฮามีถามผู้นั้นมีแต่ความสงสัยเป็นจังซั่นจังซี่เฮาศึกษาข้อมูลที่ดี เรียนให้รู้ให้มากถามผู้อื่นคบผู้เพิ่นเฮ็ดการเฮ็ดงานนี่เพื่อเป็นนี่เฮาก็สิ แก้ได้สิ่งสำคัญนี่อย่าฟังหลายเรื่องที่มันบ่มีสาระนั่นฟังแต่เรื่องที่เป็นสาระนี่แหละคือคุณโยมเอ้ยที่เฮ็ดให้เฮาจิตใจป่วนปั่นตัวนี้ล่ะเพราะว่าเฮานี่ บ่ได้มา เบิ่งพิจารณาตัวนี้พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่านี่ล่ะสิ่งที่กันให้สติปัญญาของเฮาบ่เจริญนี่บ่มีพัฒนานี่ก็คือ อ่านิวรณ์ทั้งหาข้อนี่นะคุณโยมนำไปพิจารณาเด้อขอเจริญพร